ข่าวสารของ Life Word Mission ภายในประเทศของเดือนนี้ คือข่าวการประกาศครั้งที่ สี่สิบ โรงเรียนซามูเอลค่ะ
เพื่อประกาศให้กับนิสิตที่ศึกษาพระคัมภีร์ ครั้งที่ สี่สิบ โรงเรียนซามูเอล จัดขึ้นที่โบสถ์โซจุงอัง และโบสถ์กวางจูบงซอน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พี่น้องนักศึกษาทั่วประเทศมารวมตัวกัน มีเวลาที่จะเรียนรู้เพื่อประกาศข่าวประเสริฐแต่ละวิทยาเขตของตัวเอง ในตอนเช้าของทุกวันนั้น แต่ละชั้นก็จะมีการทดสอบข้อท่องจำ หลังจากนั้นก็จะมีการละเล่น แบ่งกลุ่มบอกเล่าเรื่องราว เป็นช่วงเวลาที่รวมสติปัญญาของการประกาศค่ะ ความยอดเยี่ยมคือเรื่องราวของผู้ประกาศที่บอกเล่าและได้ฟังคำพยานที่เกิดผลของการประกาศอีกด้วยค่ะ รู้ได้ถึงความสำคัญในการเตรียมเรื่องราวค่ะ และที่โบสถ์โซจุงอังสี่หัวข้อ โบสถ์กวางจูบงซอนสามหัวข้อ เป็นการบรรยายพิเศษของแก่นเรื่อง เป็นเวลาที่จะครุ่นคิดและศึกษาพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งค่ะ หัวใจของพี่น้องที่รวมกันมาฟัง มาบันทึก และเตรียมพร้อมเพื่อการประกาศตลอดทั้งห้าวัน และเพื่อประกาศข่าวประเสริฐออกไปในแต่ละพื้นที่อย่างหนักแน่น ช่วยอธิษฐานให้กับพี่น้องนิสิตทุกคนที่นำพาจิตวิญญาณที่หลงหาย กลับมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นข่าวสารทั่วโลกของ Life Word Mission ในเดือนนี้ คือข่าวพันธกิจของคีร์กิสถานค่ะ
ประเทศคีร์กิสถานประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม จึงเป็นประเทศที่ยากแก่การประกาศ การข่มขีที่ไร้ซึ่งเมตตา โดยจิตใจที่แน่วแน่เพื่อการประกาศให้แก่จิตวิญญาณอันเป็นที่รัก จึงจัดสัมมนาเพื่อทั้งประเทศวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ สิงหาคม อาคารสัมมนาคาราบันตาที่ผ่านมา สัมมนาครั้งนี้มีเทศนาทั้งหมดเจ็ดรอบ แบ่งเป็นสัมมนาผู้ใหญ่และสัมมนาสำหรับโรงเรียนวันอาทิตย์ แบ่งโดยมีภาษารัสเซียและภาษาคีร์กิส โดยเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ รู้สึกได้ถึงการเปิดใจที่จะฟังอย่างจริงจังกว่าครั้งไหน และในห้องปรึกษาก็เต็มไปด้วยความครึกครื้นของการได้รับความรอด ในสัมมนาฤดูร้อนครั้งนี้ มีพี่น้องมาร่วมรับใช้และอุทิศตนกันเป็นจำนวนมาก ด้วยการทรงนำของพระเจ้าที่ช่วยให้หลายจิตวิญญาณได้เข้าร่วมฟังพระวจนะและได้รับความรอด เพื่อประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ที่เมืองการาโกคีร์กิสถานวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ กำลังดำเนินการสร้างคริสตจักรการาโกค่ะ แม้จะเป็นประเทศที่ยากจน แต่ว่ามีหนึ่งครอบครัวที่ได้รับความรอด เพื่อการประกาศแล้วนั้นได้จัดสรรพื้นที่ห้องเก็บของไว้ให้ ส่วนพี่น้องคนอื่นๆ ได้ตั้งใจถวายทรัพย์เพื่อเป็นค่าก่อสร้าง เพื่องานของพระเจ้าแล้ว ทุกคริสตจักรมารวมกันเป็นหนึ่ง ทำให้รู้สึกขอบคุณและรู้สึกถึงพระคุณของพระเจ้าคริสตจักรการาโกนั้นเพิ่งเริ่มต้น ได้โปรดอธิษฐานเพื่อประวัติศาสตร์ของพระเจ้าที่จะเกิดที่คีร์กิสถานด้วยนะคะ
กำหนดการในเดือนหน้า
สัมมนาฤดูใบไม้ร่วง ปี สองพันยี่สิบสี่ อาคารสัมมนากาลิลีวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันยายน สัมมนาสื่อการออกอากาศสำหรับอาจารย์ทั่วประเทศ อาคารสัมมนาเกลิลี วันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม ฟิลิปปินส์ เควซอน ซานตาเตเรชิตา มะนิลาซิตี้ อิรากัน ตารัก ซันฟาเบียน ฟิลิปปินส์ ชีอิต มองโก ซุนมอด เซเลงเก อูลันบาเตอร์ บายันฮอนกอฮูดุย มองโก อุบลโคบี เฮนติ ชาฮวัง ญี่ปุ่น โตเกียว โตเกียว เกาหลี ญี่ปุ่น สัมมนาอนุชน ญี่ปุ่น ยามากาตะ เซนได เวียดนาม ฮานอย คีร์กิสถาน กาลาบันตา ไต้หวัน ไทเป เมียนมา ย่างกุ้ง เม็กซิโก คาเมน โบชาริกา อาร์เจนตินา บัวโนสไอเรส เปรู อีคา ทาราดา พิธีเปิด บราซิล ซูจานู ปารากวัย ซิวดัดเดลเอสเต โบลิเวีย โปชาบัมบา สเปน อัลเมริอา ประเทศไทย เชียงใหม่ กรุงเทพ โรงเรียนซามูเอล ประกาศความรักของพระเจ้าทั้งหมดนี้จนถึงวันสุดท้าย
하나님의 사랑이 모두들에게 전해지는 그날까지
ข่าวพันธกิจค่ะ
선교회 소식이 함께합니다.